ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่เฟียสนะครับผมจะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับผมสำหรับคนที่เล่นโหมด 4v4 นะครับผมนะครับหรือ Squad Battle นั่นเองนะครับผมก็ บอกเลยนะครับผมโหมดนี้นะครับผมทุกคนก็อยากจะขึ้นแกนกันใช่ไหมครับก็อยากจะบอกทุกคนว่านะครับผมพี่มีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับผมก็คือนะครับน้องๆนะครับผมสามารถนะครับผมหาห้องได้และเลือกห้องเล่นได้นะครับผมโดยที่น้องๆอาจจะแต้มไม่ลบเลยนะครับผมแต่ว่าน้องๆต้องมีผู้เล่นที่เป็นเล่นคอมนะครับ1คนนะครับผมน้องๆก็จะสามารถได้เจอห้องที่น้องๆแบบเล่นได้สบายๆแล้วก็ ไม่แต้มลบด้วยนะครับหรือว่าอาจจะแบบว่าอยากจะลงงัดที่เนี่ยก็เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับผมจะเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเริ่มเกมก่อนนะครับอ่ะไป อ้าวตอนนี้นะครับผมไม่ได้กดเริ่มเกมแล้วนะครับผมวิธีทำนะครับผมตอนนี้นะครับผมให้เพื่อน1คนในตี้นะครับที่เป็นโทรศัพท์นะครับผมพับหน้าจอไว้นะครับผมพับหน้าจอไว้เลยนะครับผมเราจะทำการรอนะครับผมรอนะครับให้ทีมนี้ครับผมค้นหาแมทนะครับจนเจอนะครับผมและเรานะครับผมก็จะดูได้นะครับผมว่าทีมนี้โอเคหรือเปล่าทีมนี้เราเอาลงหรือเปล่าหรือเราอยากเล่นแบบชิลๆแบบว่าไม่อยากจะเครียดมากนะครับผมก็ให้เลือกทีมที่แบบว่าเราพร้อมที่จะงัดนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผมก็เดี๋ยวเรารอทางด้านของแมทในการค้นหาไปนะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่า แมทเนี่ย โอเคกับเราหรือเปล่า ต่อให้เราไปเจอแบบไหนนะครับผมถ้าเราพร้อมเราก็งัดได้หมดนะจริงๆผมก็จะงัดได้หมดนะแต่แพ้ชนะอะไรอีกว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ถ้าไม่อยากแพ้เลยก็จะเลือกตี้เอานะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับผมเทคนิคมาบอกน้องๆทุกคนนะครับผม แต่วิธีนี้นะครับผมจะไม่มีการโดนแบนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่บั๊กเกมแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็มันจะไม่ใช่โปรแกรมช่วยเล่นนะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามที่ผิดไปทางแบบว่า ของเกมเขาอ่ะนะครับผม ก็ มันเป็นวิธีเทคนิคที่หลายๆคนก็คงทำกันเนาะแรงแกนส่วนใหญ่เห็นก็คงทำกันนะแต่บางคนตึงๆเลยก็งัดได้เลยนะครับผมอันนี้แค่มาบอกเทคนิคนะครับผมสำหรับคนที่แบบขี้เกียจเล่นแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็1นาทีกว่าแล้วก็ยังหาห้องไม่เจอเนาะเพราะว่าด้วยแรงมันค่อนข้างจะสูงด้วยแล้วก็คาแรงกันด้วยนะครับก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งบางคนนะเล่นในมือถือก็อาจจะหาห้องไม่เจอเนาะตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เพื่อนพับจออยู่นะครับผมเราก็ทำการดูนะครับผม โอเคครับ ถ้าเราเจอแกนอย่างนี้ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอานะครับผม เราก็แค่ให้เพื่อนเรากลับมาหน้าจอนะครับผม แล้วก็ลงไปเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับผม เทคนิคเลยที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้เนาะ บางคนก็รู้แล้วนะครับผม ส่วนผมก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะยังไม่ลงนะครับผมก็อยากให้เล่นสบายๆนะครับ ก็พับจอไว้เนาะ อย่างนี้ครับมันก็จะเด้งเกมออกอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับผม มันก็เป็นเทคนิคนะเราก็ต้องยุบตี้นะ เพื่อเข้าแบบหาใหม่หาห้องใหม่นะ ยุบตี้หาห้องใหม่นะครับผม ถ้าเราพอใจในแบบนี้เราก็ทำในแบบนี้ ถ้าเรายังไม่พอใจในรูปแบบที่เราแบบว่า อยากเล่นแบบไหนเราก็เลือกเอานะครับผม ถ้าเจอแรงที่มันแบบว่าอาจจะเป็นแกนหนึ่งคนที่เหลือก็ค้ากันมาอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าทุกทีมคันนั้นน่ะเขาสุ่มมาแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พี่จะมาบอกกับคนดูทุกคนนะครับผม แล้วก็ทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผม ไม่ผิดกฎแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าระบบสุ่มมันเป็นระบบสุ่มของทางเกมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมีอะไรจะมาบอกอีกนะครับผม บ๊ายบาย love love